อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในวันนี้ที่เราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาร่วมกันอ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และ อธิษฐาน ทูลต่อพระองค์ร่วมกัน และฟังคำป่าวประกาศพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ในโรมบทที่แปด ข้อสามสิบแปด สามสิบเก้า เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมี ในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึก หรือ สิ่งใดๆ อื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ อพยพบทที่สามสิบสามข้อสิบสี่ พระองค์ตรัสว่าเราเองจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้พัก อาเมน ให้เรามาฟังคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ คำประกาศในพระคริสต์ข้าพเจ้า มีคุณค่า ข้าพเจ้าเป็นเกลือของโลกและเป็นแสงสว่างของโลก ข้าพเจ้า เป็นแขนง ของเถาองุ่นแท้ <coughs> ขอโทษนะคะ ข้าพเจ้าเป็นแขนงของเถาองุ่นแท้ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ใน เมื่อจะข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ ข้าพเจ้าก็เกิดผลมาก ข้าพเจ้าได้ถูกเลือกให้เกิดผล เป็นผลซึ่งจะอยู่ถาวร ข้าพเจ้าเป็นพยานฝ่ายพระคริสต์ ข้าพเจ้าเป็น พระวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในข้าพเจ้าต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ทำพันธกิจแห่งการคืนดี ข้าพเจ้าเป็นผู้ร่วมงานของพระเจ้า ข้าพเจ้านั่งในสวรรคสถาน กับพระคริสต์ ข้าพเจ้า เป็นผลงานของพระเจ้า ซึ่งทรงสร้างในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้ข้าพเจ้าทำในพระคริสต์และโดยความเชื่อในพระองค์ข้าพเจ้าจึงนำมา ข้าพเจ้าจึงเข้ามาหาพระเจ้าได้ด้วยเสรีภาพและความมั่นใจข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตารักลูกทุกคน ให้ลูกทุกคน เป็นเกลือเป็นแสงสว่างของโลกที่จะนำพาให้ทุกคนเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ข้าพระองค์เป็น เถาองุ่นแท้ที่เกิดผล ข้าพระองค์ทุกคน ได้ถูกเลือกให้เกิดผล ถาวร พระองค์ทรงเมตตาข้าพเจ้า ที่จะให้เป็นพยานฝ่ายพระคริสต์ข้าพเจ้าทุกคนลูกทุกคนเป็นพระวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระองค์สถิตอยู่ในข้าพเจ้าทุกคนตลอดมา <coughs> ขอโทษนะคะ ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นผู้ทำพันธกิจในการคืนดีพระเจ้าทรงใช้พวกลูกทุกคนที่จะให้ นั่งในสถานสวรรค์กับพระองค์เพื่อจะได้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงทำการดีกับทุกคน พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มี ความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่และพระองค์จะติดตามลูกทุกคนตลอดไปลูกทุกคนได้มีสิทธิเสรี มั่นใจทุกคน ลูกทุกคนเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกรักลูกทุกคนคอยปกป้องคุ้มครองดูแล ลูกทุกคนเสมอมา พระโลหิตของพระเยซูไหลพระองค์ทนทุกข์อับอายในที่สุดพระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างบาปของข้าที่กางเขนข้าได้เห็นความสว่างและความหนักใจที่ใหญ่ยิ่งเมื่อข้าดูกางเขน จึงได้เห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ ข้าจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน รับบาปรับเวรแทนข้า พระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใดไม่เปรียบปาน พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ตัวข้าทั้งหลายเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าทั้งหลายขอถวายชีวิต และจิตใจไว้ใต้พระเกียรติของพระคริสต์ ใต้พระบาทของพระคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณ ที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกตลอดมา ลูกทุกคนจะเชื่อฟังพระองค์ จะเป็นผู้รับใช้ที่ดี เป็นเกลือ เป็นแสงสว่าง เป็นท่อพระพรของพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคน อวยพระพรให้ลูกทุกคนจงเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกคนที่มีปัญหาหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้พระองค์นั้นทรงใช้ลูกที่ลูกทุกคนจะปลอบประโลมผู้ที่มีความทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยให้หาย ด้วยฤทธิเดชและอำนาจของพระองค์ที่จะให้ทุกคนเห็นความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อลูกๆ ขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆจนหมดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ทุกคน ขอพระองค์ทรงเมตตาให้รัก ให้หายให้หมดทุกคนด้วยเถิด ลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ